สุดยอดทักษะหลบหนีตามจับหนุ่มขโมยทองรูดท่อน้ำจากชั้น 3 ซ่อนตัวบนฝ้าเพดาน ตามจับวุ่นหนุ่มขโมยทองสุดยอดทักษะหลบหนีรูดท่อน้ำจากชั้น 3 ซ่อนตัวบนฝ้าเพดานแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดวันที่ 8 มกราคม 65 เวลา 16:30 น.ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุสภ.หนองไผ่ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ แล้วหลบหนีข้ามอำเภอมาจากนั้นจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพร้อมทั้งอาสาร่วมกตัญญูหนองไผ่และชาวบ้านช่วยกันออกติดตามหลังจากทราบว่าคนร้ายได้วิ่งหลบหนีไปทางอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น ย่านหลังตลาดเทศบาล 3 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้ติดตามไปก่อนพบชายผู้ก่อเหตุมีอาวุธติดตัวเป็นมีดปลายแหลมได้หลบหนีขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าชั้น 3 ของอาคารและ อยู่ในอาการคล้ายกับคนกำลังหนีตาย ต่อมาทราบชื่อคือนายวสันต์อายุ 38 ปี ซึ่งก่อเหตุขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 3 บาทและเงินสดจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นของนางประทิปอายุ 50 ปี ซึ่งมีอาชีพขายพวงมาลัยอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงราหุล อำเภอบึงสามพันโดยเหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 152/1 ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งช่วงเกิดเหตุนางประทิปผู้เสียหาย ออกไปทำงานขายพวงมาลัยตั้งแต่เช้า ปล่อยให้นายวสันต์ราชมนตรีอายุ 38 ปี ซึ่งเป็นคนรู้จักกันและเพิ่งเดินทางมาหาเมื่อตอนตี 5 ได้อาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง และปิดล็อกห้องเอาไว้ซึ่งภายหลังนายวสันต์ ได้ก่อเหตุงัดบ้านเข้าไปขโมยสร้อยคอทองคำ 3 บาทและเงินสดจำนวนหนึ่งของนางประทิปผู้เสียหายจากนั้นได้วางแผนหลอกให้นายก้องกฤติอายุ 23 ปีลูกชายของนางประทิปผู้เสียหายขับรถจักรยานยนต์มาส่ง ที่อำเภอหนองไผ่โดยผ่านสี่แยกไฟแดงราหุลและทางผู้เสียหายเห็นเข้าพอดีว่าลูกชายขับรถไปส่งนายวสันต์แต่ก็เกิดอาใจเนื่องจากเมื่อเช้านายวสันต์บอกว่าจะไปทำงานกทม.แต่ทำไมถึงเปลี่ยนเส้นทางไปฝั่งอำเภอหนองไผ่จึงรีบกลับไปที่บ้านพบประตูห้องถูกงัดสร้อยคอทองคำและกระเป๋าเป้ใส่เงินสดหายไปจึงพากันขับรถติดตามมาที่อำเภอหนองไผ่และโทรศัพท์บอกลูกชาย และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยบอกรูปพรรณสันฐานของคนร้ายกระทั่งมีชาวบ้านแจ้งว่าพบตัวนายวสันต์ผู้ก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในอาคารพาณิชย์และขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้น 3 เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ผู้ก่อเหตุกลับทำการรูดตัวลงมาจากชั้น 3 ทางท่อน้ำก่อนจะวิ่งหลบหนีเข้าไปในห้องแถวหลังตลาดเทศบาล 3 หมู่ 11 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่แล้วปีนขึ้นไปหลบหนีซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวบ้าน และอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูหนองไผ่ก็ได้ร่วมกันตามจับตัวนายวสันต์อย่างไม่ลดละสุดท้ายสามารถจับตัวนายวสันต์หนุ่มก่อเหตุลักทรัพย์ได้โดยหลบซ่อนตัวที่บนฝ้าเพดานแบบแขวนในห้องเช่า จากนั้นจึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองไผ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บึงสามพันมารับตัวกลับไปดำเนินคดีในท้องที่เกิดเหตุต่อไปจากการตรวจสอบประวัตินายวสันต์พบว่า เคยถูกจับกุมตัวดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์และคดีฆ่าผู้อื่นโดยเพิ่งพ้นโทษออกมาได้เพียงปีกว่าก็มาก่อเหตุลักทรัพย์ขึ้นอีกครั้งจากการสอบถามนางประทิปอายุ 50 ปีผู้เสียหายเล่าว่า คนก่อเหตุเป็นหลานของแฟนเก่าคราวนี้เลยไว้ใจให้เข้าไปในบ้านไปกินข้าวแต่เขามาก่อเหตุงัดห้องเข้าไปขโมยของเพราะตนเองไปทำงานแล้วผู้ก่อเหตุก็ได้หลอกให้ลูกชายของตนขับรถไปส่งที่อำเภอหนองไผ่จากสี่ แยกราหุลมาถึงหนองไผ่ประมาณ 20 กิโลเมตรแล้วตนเองอาใจก็กลับไปบ้านพบว่าประตูบ้านถูกงัดเปิดหมดเลยส่วนทรัพย์สินที่หายไปมีกระเป๋าและสร้อยคอทองคำหนัก 3 บาทด้านนายก้องกฤติอายุ 23 ปี ลูกชายผู้เสียหายเล่าว่าประมาณช่วงบ่าย 3:15 น.ผู้ก่อเหตุหลอกให้ตนเองขับรถจักรยานยนต์มาส่งที่อำเภอหนองไผ่ซึ่งตนก็ขับรถจักรยานยนต์ข้ามอำเภอเพื่อมาส่งโดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าจะรีบไปกรุงเทพ และเพื่อนก็รออยู่เดี๋ยวรถจะหมดตอนแรกตนไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุขโมยกระเป๋าแม่ไปแล้วเพราะปิดผ้าม่านแต่ก่อนจะออกจากบ้านตนเองสังเกตเหตุว่านายวสันต์ถือมีดซึ่งตอนนั้นตนยังนึกว่าถือมีดทำไม แต่ตนมองว่าเป็นญาติเลยไม่ได้คิดอะไรขณะที่นายคมสันคงผลอายุ 33 ปีเป็นอาสาสมัครร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่กู้ภัยที่ช่วยจับเล่าว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อเหตุลักทรัพย์หลบหนีมาจากราหุล ต่อมาเจ้าของร้านบูมบูมแจ้งว่าเห็นคนร้ายหลบหนีอยู่บนดาดฟ้าตนซึ่งมาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เห็นคนร้ายหลบหนีอยู่บนดาดฟ้าหลังแท้งสวมเสื้อขาวกางเกงดำตามที่ตำรวจแจ้งจากนั้นคนร้ายก็ได้รูดเสาหลบหนี โดยรูดลงมาทีละชั้นจากชั้น3มาถึงพื้นพอลงมาเขาหลบหนีไปในห้องเช่าหลบหนีอยู่บนฝ้าโดยเกาะอยู่เหมือนกับตุ๊กแกโดยคนร้ายมีท่าทีจะหลบหนีต่อไปอีกทางด้านนายวสันต์อายุ 38 ปีหรือแมวผู้ก่อเหตุ ให้การรับสารภาพว่าตนเองก่อเหตุช่วงบ่าย 3ทำการงัดบ้านเข้าไปได้ทรัพย์สินเป็นทองและกระเป๋าเงินส่วนตัวรู้จักกับผู้เสียหายในส่วนเหตุจูงใจทำเพื่อเอาเงินไปช่วยครอบครัวที่กรุงเทพซึ่งตกงานอยู่ ปกติทำงานมุงหลังคาซึ่งเมื่อก่อนเคยไปบ้านหลังนี้ประจำ แต่พักหลังไม่ได้ไปบ่อย ซึ่งตอนที่งัดไปไม่รู้หรอกว่าบ้านหลังนี้มีทรัพย์สินอะไร เมื่อค้นหาจึงเจอสร้อยทองและเงิน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา